ตอนแรกเลือกจาก rank ก่อนว่าเอ่อมหาลัยไหนที่รู้สึกว่าเอ่อสาขาที่จะไปเรียนเนี่ย law เนี่ย rank ดีก็จะเลือกที่ rank แล้วก็จะเลือกที่เมืองค่ะที่เมืองที่รู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราโอเคก็คือที่บริสตอลนี่จะมีความเป็นเมืองเป็นธรรมชาติรู้สึกว่าน่าจะใช้ชีวิตอยู่แล้วก็happy ค่ะแล้วก็เลือกวิชาเรียนที่บริสตอลตอบโจทย์ค่ะ
ก็มีเรื่องของ ranking เมืองค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ซึ่งสุดท้ายผมก็ลงเอยที่ Bristol ซึ่งรู้สึกว่าเป็นเมืองที่เหมาะกับการศึกษา แล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่พอสมควรครับ
ที่ผมเลือกอันดับแรกผมก็ต้องยอมรับเลยว่าผมดูก่อนว่าเป็นคอร์สอะไรที่ทางกตรับรองนะครับ เพราะว่าจะได้นำมาใช้สอบผู้พิพากษาสนามจิ๋วหรืออัยการนะครับต่อมาที่ผมดูก็คือ ranking นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทาง Durham University เนี่ยถือว่าจัดอันดับค่อนข้างสูงเลยเป็นที่ยอมรับในสายกฎหมายกันมาก ๆ เลยครับครับส่วนเรื่อง location ก็เป็นสิ่งที่ดูตามลงมาครับก็เป็นเมืองเล็กๆ สงบ มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆครับเหมาะกับการท่องเที่ยวด้วย
ก็โดยโดยส่วนตัวแล้วอะคืออยากเรียนตัว ไอ พี Law แล้วก็อ่า Queen Mary อะค่ะเป็นมหาลัยที่ค่อนข้างขึ้นชื่อทางด้าน ไอ พี Law แล้วก็อ่าบวกกับอยู่ในลอนดอนด้วยการเดินทางก็สะดวกสบายแล้วก็แบบทางที่บ้านก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมากเพราะว่าแบบเออมันเดินทางง่ายแบบเป็นเมืองหลวงปลอดค่อนข้างปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ อาจจะแบบค่าครองชีพสูงกว่าหน่อยแต่ว่าก็แลกมากับความสะดวกสบายอะไรแบบ